เต่าครับเต่า เต่านะครับเต่า เต่าดังฟืน เต่าดังถ่าน เต่านะครับเต่า
สวัสดีครับ พวกเรานักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี วันนี้พวกเราจะพามาดูการปั้นเตาดินเผาจากบ้านช่างหม้ออำเภอคำน้ำแซ่บจังหวัดอุบลราชธานี ถ้าพวกเราพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับพ่อผู้ใหญ่ครับ วันนี้เรามาอยู่กับพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับ พ่อผู้ใหญ่บ้านสมจิตผันผอง บ้านสร้างหม้อนะครับตำบลคำน้ำแซบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ประวัติความเป็นมาของการปั้นเตาดินเผา บ้านสร้างหม้อเริ่มต้นมาอย่างไรครับพ่อผู้ใหญ่ครับ
แรกที่ก็มาจากโคราชครับ คือนำมาจากผู้เฒ่าผู้แก่ซึ่งแรกเพิ่นมาเฮ็ดหม้อก่อนครับ ซึ่งเฮ็ดหม้อแล้วก็เอาดินจากหิมมูล ซึ่งดินหิมมูลนี่มันสามารถเป็นดินเหนียวเฮ็ดหม้อได้สมัยตะกี้บาดนี่ใส่ดินเหนียวขุดลงไปประมาณ8 เมตรถึง10 เมตรก่อนบาดนี้ดินเหนียวมันเบิดไปแล้วแล้วก็ทางการเพิ่นบ่ให้ขุดดินเหนียว ก็เลยหันว่าเฮาจะเปลี่ยนการเฮ็ดเคียงปั้นดินเผาแบบใดก็เลยหันมาเฮ็ดเตาครับบาดนี้ ซึ่งการเฮ็ดเตานี่มันได้ประโยชน์คือดินนี่ดินเหนียวธรรมดาก็เฮ็ดได้ครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพ่อผู้ใหญ่พาเข้าไปดูการทำเตาดินเผา พวกเราไปดูกันเลยนะครับครับพ่อผู้ใหญ่ครับ
ขั้นแรกคือการเตรียมดิน โดยการใช้ดินเหนียวที่สะอาด ไม่มีเศษไม้ เศษหิน เตรียมไว้ผสม นำดินที่หมักแล้วมานวดผสมกับแกลบดำ จากนั้นนำเข้าเครื่องนวดจนเข้ากัน โดยใช้ดินเหนียว2ส่วนต่อขี้เถ้าแกลบดำ1ส่วน ผสมเข้ากันดีแล้วนำมาแบ่งเป็นก้อนๆ และนำไปคลุกกับแกลบดำอีกที การนำแกลบดำมาผสมนั้น เพื่อไม่ให้ดินที่นำมาปั้นเตาไม่เหนียวจนเกินไป อีกทั้งยังช่วยระบายความร้อนจากเตาในขณะที่นำเตามาใช้งาน จากที่เรานวดดินเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ คือการนำขี้เถ้าโรยรอบๆแม่พิมพ์ก่อน เพื่อป้องกันดินเหนียวติดแม่แบบ และปั้นไม่ได้รูปทรง จากนั้นนำดินที่นวดใส่ลงไปในแม่พิมพ์ แล้วใช้มือตบ ปั้นขึ้นรูปเป็นทรงของเตา โดยให้มีขนาดความหนาภายในไปตามกำหนด แล้วตกแต่งผิวด้านในเตา เมื่อได้ที่แล้วถอดแบบนำแบบไปตากแดด ผึ่งลมให้แห้งพอหมาดๆ ประมาณ 1-2 วัน ต่อมาค่ะนำเตาที่แห้งมาติดหู โดยนำดินที่ใช้สำหรับการปั้นเตา มาติดไว้บริเวณขอบเตาที่แห้ง 3 จุด เว้นระยะให้เท่าๆกัน ผึ่งลมให้แห้งประมาณ 1-2 วัน จากนั้นนำเตาไปตกแต่งหูเตาให้สวยงาม
เออ
เข้าเบื้องหลังคนดัง
ตัวนี้ขั้นตอนจะ
แตงครับแตงเด้อเด้อ
แต่ง
ไปได้บาทเนี่ย สิเป็นเตาได้บาทใกล้สิไปตากสิไปเผาขายได้บาท
จากที่ทำการปาดตกแต่งหูเตาเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นการตกแต่งช่องลม โดยการใช้มีดปาดเตา ในขั้นตอนนี้จะอาศัยความชำนาญเป็นพิเศษ จากที่ทำการตกแต่งหูเตาเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะนำเตาไปตากอีกรอบให้แห้งสนิท ใช้เวลาประมาณ 1-2 วัน จะได้เตาที่พร้อมจะนำไปเผา
ตอนเฮ็ด ทำลิ้นเตาครับ หลังจากปั้นเตาแล้วต้องเอาม้วนนี้ไปใส่น้ำ มันจะมีแบบพิมพ์แต่ละเบอร์ละเบอร์นะ ตกใจเลย
จากนั้นค่ะนำลิ้นเตาที่แห้งแล้วมาเจาะรู โดยการใช้แม่แบบเจาะรูตามแบบที่ต้องการ
นี่มันจะมีหลายรุ่น มันเป็นแบบหลายแบบมันคนละรุ่นละรุ่นนะครับ
มันเบอร์5เบอร์4เบอร์ 3เบอร์2เบอร์1เบอร์0นั่น
น้อยๆใหญ่ๆ ขั้นตอนสุดท้ายคือตำ คือประกอบใส่ถัง
เป็นยัง
เตรียมน้ำซุงได้แล้วเขาจะใส่แกบ ห้าม
นะครับตอนนี้เรามาอยู่ฐานสุดท้ายนะครับในการขึ้นรูปเตานะครับอันนี้จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการขึ้นรูปเตา
ไปทางไหนล่ะ
ที่จะเป็นเตา ปั้นดินเผาบ้านสร้างหม้อครับผม
ในขั้นตอนนี้นำถังสังกะสีมาประกอบเข้ากับเตา นำดินที่เตรียมไว้ใส่ลงไปข้างเตา จากนั้นอัดให้แน่นพอที่ขอบเตาติดกับสังกะสี
ตำแล้วปุ๊บเขาจะมา ท่าปูน แล้วเขาก็จะงุ่มเทก้น เขาจะใส่ลิ้นเตาเข้าไปปุ๊บ เขาจะท่าลิ้นนี่เสร็จแล้วนี่ ก็เทก้น
นะครับวันนี้พวกเราขอขอบคุณคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านบ้านสร้างหม้อตำบลคำน้ำแซ่บอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีที่ให้ความรู้ในการปั้นเตาดินเผา ขอขอบคุณครับ
อีกภาพหนึ่งนะคะเนาะ
เอาไปหลายๆเลย